เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ มาอัปเดตสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยกันนะคะสอน.เตรียมช่วยเกษตรกร ที่ประสบภัยน้ำท่วม พื้นที่ปลูกอ้อยกว่า 2,241 ไร่ที่จังหวัดสุโขทัยนะคะ โดยระบุว่าที่สวรรคโลก 1,741 ไร่ศรีนคร 300 ไร่ และศรีสัชนาลัย 200 ไร่ ที่หากอ้อยสามารถทนทานน้ำท่วมขังได้ระดับหนึ่ง ทั้งนี้อ้อยสามารถทนทานน้ำท่วมขังได้ระดับหนึ่ง จึงไม่กังวลกับพื้นที่น้ำท่วมชั่วคราว และก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะนายวิริศวิเศษศิลป์เลขาธิการคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย หรือสอน.ได้เปิดเผย ว่าสอน.ได้เฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์น้ำท่วมภาคเหนืออย่างต่อเนื่อง ล่าสุดได้รับรายงานจากหน่วยงานในพื้นที่จังหวัดสุโขทัย พบว่ามีพื้นที่ปลูกอ้อยได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วมประมาณ 2,241 ไร่ โดยแบ่งเป็นอำเภอสวรรคโลกประมาณ 1,741 ไร่ อำเภอศรีนครประมาณ 300 ไร่ อำเภอศรีสัชนาลัยประมาณ 200 ไร่ ซึ่งสถานการณ์น้ำท่วมดังกล่าวเป็นภาวะน้ำท่วมแบบเฉียบพลัน เป็นน้ำไหลบ่าผ่านพื้นที่ปลูกอ้อย ประกอบกับอ้อยสามารถทนทานต่อน้ำที่ท่วมขังได้ในระดับหนึ่ง จึงไม่กังวลกับพื้นที่ปลูกอ้อยที่ประสบปัญหาน้ำท่วมเพียงชั่วคราวดังกล่าวนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ สอน.เตรียมความช่วยเหลือให้แก่เกษตรกรชาวไร่อ้อยที่ได้รับผลกระทบจากสภาวะน้ำท่วม โดยให้คำแนะนำพร้อมแนวทางการฟื้นฟูอ้อยหลังน้ำลดแล้ว และเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่ได้จดทะเบียนเป็นชาวไร่อ้อยกับสอน.สามารถรับแจกอ้อยสายพันธุ์ดีรายละ 3 ตัน ที่หน่วยงานในส่วนภูมิภาคของสอน.เพื่อเป็นท่อนพันธุ์สำหรับการปลูกในฤดูถัดไปได้นะคะ อัปเดตสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยกับพื้นที่ปลูกอ้อยที่ถูกน้ำท่วมกว่า 2,411 ไร่ในพื้นที่จังหวัดสุโขทัย โดยสอน.เตรียมการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรไว้แล้วนะคะ